Hachiro Oka จากทีมกันสึโอซาก้าผู้ที่มีฝีมือและทักษะความสามารถสูงที่สุดในทีม Hachiro Oka ปรากฏตัวครั้งแรกในการทำภารกิจที่โอซาก้าของทีมโตเกียว ภารกิจพิเศษที่ต้องใช้ทีมกันสึถึง 2 ทีมในการทำภารกิจ โอกะนั้นเป็นกันสึที่เคยทำคะแนนถึง100คะแนนมาแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง ซึ่งหมายถึงเขาเคยได้โบนัสพิเศษมาแล้วทั้งหมด 7 รอบ แต่โบนัสพิเศษของเขานั้นใช้สำหรับการอัปเกรดอาวุธเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่เขาไม่เลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเขาตายอีกรอบ ยังไงซะเขาก็คงจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่ และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขานั้นเลือกที่จะอยู่ต่อ ส่วนสาเหตุการตายของโอกะก่อนที่เขาจะเข้ามาในกันสึนั้นไม่ได้มีระบุเอาไว้ ส่วนความสามารถของโอกะนั้นจอร์จกับโนบุยะได้พูดเอาไว้ว่า เหตุการณ์ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาในกันสึโอกะนั้นสามารถกำจัดเอเลี่ยนระดับบอสได้ด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขานั้นถูกฆ่าตายกันจนหมด โอกะนั้นเคยผ่านภารกิจมาแล้วทั้งหมดหลายรูปแบบพร้อมกับเอเลี่ยนหลายประเภท จึงทำให้เขานั้นสามารถประเมินสถานการณ์ในการต่อสู้ได้พอสมควร ว่าสถานการณ์แบบไหนควรที่จะสู้ หรือสถานการณ์แบบไหนควรที่จะหนีมากกว่า โอกะถือว่าเป็นกันสึอีกคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆ ไหวพริบและทักษะที่ใช้ในการต่อสู้ และแบบแผนที่ใช้ในการทำภารกิจ ส่วนนอกเวลาการทำภารกิจและอาชีพของเขาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เขามีอาชีพทำงานเป็นพนักงานในธนาคาร ส่วนเหตุการณ์ช่วงแรกของทีมโตเกียวที่โอซาก้า โอกานั้นได้เข้าสู่โหมดล่องหนพร้อมกับหุ่นยนต์ของเขา เพื่อคอยสังเกตการณ์และรอกำจัดบอสในภารกิจครั้งนี้ แต่แล้วเมื่อหน่วยป้องกันตัวเองของโอซาก้าเริ่มควบคุมสถานการณ์เอาไว้ไม่อยู่ จากการบุกโจมตีของเอเลี่ยนขนาดยักษ์ โอกะจึงจำเป็นจะต้องออกจากโหมดล่องหนเพื่อเข้าต่อสู้กับเอเลี่ยนขนาดยักษ์เพื่อหยุดการอาละวาดของมัน เนื่องจากเอเลี่ยนตัวนี้มีระดับความแข็งแกร่งที่มากกว่าหุ่นยนต์ของโอกะ จึงส่งผลให้หุ่นยนต์ของโอกะนั้นถูกมันเล่นงานจนยับเยิน และใช้งานไม่ได้ในที่สุด แต่แค่นั้นก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับโอกะ ถึงแม้ว่าหุ่นยนต์นั้นจะพังไปแล้ว แต่โอกะก็ยังเหลือพาหนะอยู่อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือกันไซเคิล โอกะนั้นได้ขี่กันไซเคิลบินรอบตัวของเอเลี่ยน เพื่อที่จะหาช่องว่างในการเข้าโจมตี พร้อมกับใช้ปืน Z-Gun ของเขาทำการโจมตีและสแกนหาจุดอ่อนของเจ้าเอเลี่ยนยักษ์ไปในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ได้ทำการสแกนหาจุดอ่อนของเจ้าเอเลี่ยนสำเร็จแล้ว โอกะนั้นจำเป็นที่จะต้องสละกันไซเคิลของเขา จากการถูกเอเลี่ยนยักษ์ตัวนั้นโจมตี แล้วกระโดดเข้าไปที่ส่วนหัวของมัน ในส่วนที่เป็นจุดอ่อนที่เขาได้สแกนหาเจอ แล้วได้ทำการโจมตีต่อเนื่องเพื่อปิดจ็อบเอเลี่ยนตัวนี้ หลังจากที่เขาได้กำจัดเอเลี่ยนยักษ์ลงแล้ว โอกานั้นก็ได้เดินหน้าต่อเพื่อที่จะเข้าดวลกับนูราริเฮียนในร่างที่ 5 พร้อมกับชุด Hard Suit ของเขาที่พร้อมออกรบอย่างเต็มสูบ ในระหว่างที่โอกาได้เดินตรงเข้าหานูราริเฮียน เขาก็ได้ถูกนูราริเฮียนทำการโจมตีไปในระหว่างทาง โดยการใช้พลังนั้นบีบอัดเข้ากับชุด Hard Suit ของโอกะ แต่ชุด Hard Suit ของโอกะนั้นสามารถทนกับพลังของนูราริเฮียนในร่างนี้ได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อย และยังสามารถล้มนูราริเฮียนในร่างนี้ได้จากการโจมตีของเขาเพียงไม่กี่ชุด แต่การโจมตีของโอกะทั้งหมดนั้นยังไม่มากเพียงพอที่จะกำจัดนูราริเฮียนลงได้ โดยนูราริเฮียนนั้นได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเอ่ยชมโอกะว่าเป็นคนที่น่าสนใจมาก พร้อมกับการโจมตีแบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัวของโอกะ โดยการพุ่งเข้าไปตัดที่ร่างของนูราริเฮียน แต่หลังจากนั้นนูราริเฮียนก็ได้ทำการฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง แล้วได้ทำการโจมตีโอกะสวนกลับแบบฉิวเฉียด โดยนูราริเฮียนนั้นได้เลียนแบบใบมีดของชุดฮาร์ดสูทโอกะและใช้ในการโจมตีสวนกลับ แล้วตามด้วยการเลียนแบบฟอร์มของชุดฮาร์ดสูทโอกะ ตามด้วยการเข้าปะทะกันอีกครั้งของทั้งคู่ ในแบบชนิดที่ไม่มีใครยอมใครเลย แต่ดูเหมือนว่านูรารินั้นจะสามารถจับทางการโจมตีของโอกะได้แล้วทั้งหมด จึงส่งผลทำให้โอกะนั้นต้องเป็นฝ่ายตั้งรับและถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เมื่อเห็นว่าตัวเองนั้นกำลังจะเสียท่า โอกะจึงได้ทำการปล่อยควันออกมาจากชุดฮาร์ดสูทเพื่อที่จะให้นูรารินั้นหยุดการโจมตีลง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล นูรารินั้นได้ทำการตัดเข้ากับชุดฮาร์ดสูทของโอกะนั้นขาดเป็น2ท่อน แต่แล้วนูราริเฮียนก็ต้องถูกดาบแทงจากทางด้านหลัง โดยฝีมือของโอกะ หลังจากที่ได้ใช้ควันในการหยุดการโจมตีของนูราริเฮียน และใช้ควันอำพรางตัวในการถอดชุดฮาร์ดสูทสำหรับการลอบโจมตีนูราริเฮียนแบบไม่ให้ทันตั้งตัว แล้วตามด้วยการใช้ดาบผ่าร่างของนูราริเฮียนจนกลายเป็นสองซีก จนสามารถล้มนูราริเฮียนลงได้อีกครั้ง ในระหว่างที่ยืนดูผลงานของตัวเองนั้น โอกะก็ได้เข้าใจว่าการโจมตีของเขาที่ไม่สามารถคาดเดาได้นั้น สามารถเล่นงานนูราริเฮียนได้ ก่อนที่เขาจะเดินจากไป คาโต้ได้ถามกับเขาว่ามันจบแล้วใช่ไหม นูราริตายแล้วใช่ไหม แต่โอกะได้ตอบกลับไปว่ายังหรอก พร้อมกับบอกคาโต้ว่าเขาขอพอแค่นี้ก่อน ถ้าจะทำการโจมตีอีกครั้งมันเสี่ยงเกินไป แต่คาโต้ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด พร้อมกับบอกให้เขากลับมาทำให้มันจบๆซะ ก่อนจากไปโอกะได้บอกให้คาโต้เป็นคนทำเองซะ พร้อมกับบอกวิธีการสู้กับนูราริเฮียนให้กับคาโต้ แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นนูราริเฮียนได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในร่างสุดท้าย แล้วได้เข้าปะทะกับกลุ่มของคาโต้เพียงเล็กน้อย พร้อมกับบอกกับกลุ่มของคาโต้เอาไว้ว่า หลังจากที่จัดการกับโอกะเสร็จจะกลับมาจัดการกับกลุ่มของคาโต้ทีหลัง แล้วจากนั้นก็ได้ทำการออกตามหาตัวของโอกะต่อ แล้วจากนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ตึกระเบิดขึ้นตามเมืองโอซาก้าที่เป็นผลมาจากการต่อสู้ของโอกะและนูราริเฮียน แล้วจากนั้นนูราริก็ได้กลับมาเจอคาโต้อีกครั้ง พร้อมกับศพของโอกะ คือส่วนตัวผมแอบเสียดายมากเลยนะครับ ที่ไม่ได้เห็นฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของโอกะ ว่าเขานั้นต่อสู้ยังไง แล้วก็แอบเสียดายมากที่ตัวละครนี้บทค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่มีการนำกลับมามีบทต่อเหมือนกับตัวละครอื่นๆเลย ทั้งๆที่เขาก็เก่งนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งเลย จริงๆ อยากให้มีเนื้อเรื่องเสริมของเขาด้วยนะ เกี่ยวกับที่เขาทำคะแนนไว้ได้ 100 คะแนน 7 ครั้งของเขาว่าผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเอเลี่ยนที่โอซาก้าที่โอกะเคยเจอผ่านๆมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เขาต้องล้มบอสคนเดียวเนี่ยอันนี้น่าสนใจมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละครอย่างฮาจิโร่โอกะจากทีมกันสึโอซาก้า ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นประวัติของตัวละครตัวไหน หรืออยากให้ทำตัวละครตัวไหนนั้น สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ถ้าหากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ